ได้ยัง
โอเคค่ะทุกคนวันนี้เป็นวันเคาน์ดาวน์นะคะ ที่หมู่บ้านของเรานะคะ มีการจับรางวัลของขวัญด้วยนะทุกคนเรามาเปิดกันเลยกล่องที่หนึ่งค่ะ เอาเลยค่ะ
เลิศค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนใครจับฉลากจะได้นี่ไปเลยนะแพ็คหนึ่งนะนี่นี่ไปเลยเออสามแพ็ควางจุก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 วางข้างไปเลย
แกะเลยนะจ๊ะ
อ่ะน้องเชอร์แกะกับพี่อาร์จีค่ะน้องเชอร์
ว้ายอะไรวะ
เฮ้ยกล่องแรกคืออะไรเอ่ย
เตรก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 
แกะเลย แกะออกมาเลยดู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 เบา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  ว้า
ว้า
ว้าว
วคืออะไรเอ่ยฮัลโหลอันนี้แค่กล่องค่ะข้างในนะคะ โอ้โห เป็นขนมนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ ไปต่อกันเลยกล่องที่สองนะคะ อ๋อแต่ดูสวยมากเลยค่ะ ใช่ค่ะ กล่องที่สองนะคะทุกคน
ว้า พ่อแบบนี้ไม่เจ็บเลย
ทุกคนคือห่อมาดีมากเราต้องดูข้างในนะคะ ว่ามีความจึ้งขนาดไหน
คือแย่งกันแก่มาก
ไหนคะทุกคนทุกคนทุกคน ทุกคน
ทำไมเราแย่งกันแก่จังวะ
ทุกคน ทุกคนทุกคน
อะไรเอ่ย
ทุกคนมันคืออะไร คุณผู้ชมมองไม่เห็นนะคะพี่พี่เชิญค่ะพี่เชิญ เอาโอ้โหแน่นมากเลยค่ะทุกคน
หนึ่ง สอง
ทุกคน
หนึ่งสอง
ทุกคน
ทุกคนด
ทุกคู น ทุกคน แทนแทน
แทนแทนแทน
ทุกคนน้องคือ
ลาเจ
มาเปิดตัวของ
อ่ะ
และกล่อง
ใหญ่
อ่ะ
ที่สองทุกคนนี่กล่องใหญ่มา
หนัก มาก
อ่ะ
กใช่
เลิก
น้องเชอร์หันไปน้องเชอร์ไปทางนู้นน้องเชอร์หันไปทางนู้นเออนี่เออให้ อุ้ยอุ้ยทุกคนทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรคะ
ทุกค น ทุกคนมีซองข่าวด้ว
มีซองด้วยค่ะ
ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ทุกคนอุ้ยนี่เดี๋ยวให้เจ้าขอแกะนี้กันนะคะทุกคน
ได้ค่ะได้ค่ะ
ทุกคน ทุกคนเราได้ ทุกคนเราดูในกล่องนะคะทุกคนที่จะไปดูในกล่องนะคะ โอ้ my god
กล่องใหญ่มาก
โอ้ my god กล่องใหญ่มากค่ะทุกค
กล่องใหญ่หนักด้วย
น ข้างในคืออะไร ทุกคนข้างในคืออะไร ทุกคน
ข้างในคืออีหยัง
ทุกคนข้างในคือแน่นมาก ทุกคนมันไม่มีมีดทุกคนทุกคนมีดมีดตรงนั้น ค่ะ โอเคค่ะระวังมือค่ะพี่ไอ
มาเต้น
ว้าว
สามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่ง ขนม
และอันนี้คืออะไรนะ
และ
นี่ยังอยู่วันนี้
อันนี้คือแก้วน้ำโอเค วันนี้ขอตัวไปกินขนมก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บาย
มีความสุขนะคะ